สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวแห่อิจฉาคนไทย ที่สงวนอาชีพให้คนไทย แต่ลาวนั้นยอมให้จีนเวียดนามแย่งงานคนลาว ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ในขณะนี้กำลังเป็นกระแสดังในโลกออนไลน์ของประเทศลาว มีการรายงานจากสื่อไทยว่า ได้มีการจับกลุ่มคนลาวที่มีชื่อว่าตุลี อายุ 30 ปี ชาวลาว พ่อค้าขายทุเรียน หมอนทอง ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี โดยได้ถูกเจ้าหน้าที่ที่ไทยนั้นจับกุมในข้อหาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต นอกเหนือจากสิทธิ์ที่จะทำได้ หรือพูดง่ายๆก็คือการแย่งอาชีพของคนไทยนั่นเอง หลังจากที่มีการรายงานดังกล่าว ทางด้านของสื่อสำนักข่าวจากประเทศลาว ก็ได้มีการรายงานต่อๆกัน ทำให้คนลาวจำนวนหนึ่งถึงกับงงและสงสัย กฎหมายสงวนอาชีพให้กับคนไทยเป็นกฎหมายแบบไหน และเมื่ออิงตามข้อมูลของกฎหมายสงวนอาชีพให้กับคนไทย หลักๆแล้วกฎหมายนี้เพื่อเป็นการสงวนอาชีพสำหรับคนไทย คนที่มีวุฒิการศึกษาน้อย หรือคนที่ไม่มีวุฒิการศึกษาให้สามารถประกอบอาชีพเหล่านี้เพื่อเลี้ยงชีพได้ ซึ่งถ้าหากปล่อยให้คนต่างชาติคนต่างด้าวเข้ามาประกอบอาชีพเหล่านี้ด้วยค่าแรงที่ต่ำกว่าครึ่ง อาจจะเป็นการตัดช่องทางทำมาหากินของคนไทยได้ ซึ่งหลักๆแล้วอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทยมีประมาณ 40 อาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพขับขี่รถ ตัดผม เสริมสวย ขายสินค้าตามข้างทางทั่วไป ไกด์ การบริหารทางกฎหมาย และอาชีพอื่นๆ อีกหลายอย่าง ที่สงวนไว้สำหรับคนไทย แต่ถ้าหากมีชาวต่างชาติต่างด้าว คนไหนที่ฝ่าฝืน ทางเจ้าหน้าที่ไทยก็จะไปจับกุมอย่างทันที พร้อมด้วยการปรับเงินไปจำนวน 5,000 ถึง 50,000 บาท และถูกส่งกลับประเทศต้นทาง โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีการเข้มงวดในการตรวจตรากวาดล้างแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย อย่างผิดกฎหมายหรือการแย่งอาชีพของคนไทย ของคนต่างด้าว ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมและจับกุมอย่างทันที แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมาดูของสปป.ลาว แม้จะมีกฎหมายที่สงวนอาชีพและธุรกิจไว้ให้คนลาวเช่นเดียวกัน โดยก็มีอาชีพหลายอย่างที่สงวนไว้ใกล้เคียงกับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขาย ตัดผมเสริมสวย ทำบ้านพักโรงแรม แต่ในที่สุดแล้วสุดท้าย ปัจจุบันยังมีชาวเวียดนามชาวจีนจำนวนมาก ทั่วประเทศลาวได้มีการตั้งร้านค้า ค้าขายหรือตั้งร้านเสริมสวย ตัดผมอยู่เต็มประเทศลาว โดยไม่มีการปรับเงินหรือจับกุมเหมือนในประเทศไทย คนลาวต่างวิพากษ์วิจารณ์กันว่าอยากให้ประเทศลาวดูประเทศไทยเป็นแบบอย่าง และนำไปใช้ มีแต่ประเทศลาวนี่แหละ ที่มีร้านค้าคนจีนคนเวียดนาม เต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีกฎหมายกฎระเบียบอะไรเลย เผลอๆน่ะ พวกเขามีสิทธิ์มากกว่าคนลาวซะอีก ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ผมไม่ชอบรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะ แต่ชอบประชาชนลาวโดยเฉพาะแถบชนบทน่ะ สงสารเหมือนกันครับ แต่ผมน่ะเป็นคนไทยก็ย่อมต้องเลือกคนไทยด้วยกันไว้ก่อน ไม่งั้นลูกหลานในภายภาคหน้าก็ไม่รู้จะทำยังไง หวังว่าประเทศลาวคงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในสักวันนะครับ รัฐบาลก็อาศัยกินกับแรงงาน แต่แปลกไม่สนใจใยดี ผู้ที่หารายได้เข้าประเทศ เอามาเป็นเงินเดือนให้ได้กินมาตั้งนาน น่าจะคิดอะไรดีๆ ออกมั่งนะ ปลอคงไม่ไปหาขอทานเหมือนบางประเทศนะ ขอทานจนได้แชมป์โลกกันเลยทีเดียว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตามกฎหมายแรงงานไทย คนต่างด้าวทำงานได้แค่กรรมกรและลูกจ้าง ทั่วไปเท่านั้น ที่เหลือเป็นอาชีพสงวนไว้ให้กับคนไทยเท่านั้น ทุกวันนี้ถ้าคนต่างชาติจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายน่ะ รอดยากนะ ยิ่งกระแสแบบนี้คนไทยทุกคนน่ะจะช่วยเป็นหูเป็นตา แทนเจ้าหน้าที่พบเจอจะแจ้งจับทันที ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ระบอบคอมมิวนิสต์เป็นระบอบที่น่าขบขันที่สุด คุยโวโอ้อวดว่าดีเลิศ แต่ในโลกนี้มีแค่ 4-5 ประเทศเท่านั้น ที่ยังหลงงมงายกับระบอบเต่าล้านปี ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวยอมรับขาดไทยไม่ได้ สินค้าลาวเทียบไทยไม่ติด แม้แพงก็ยอมซื้อ ไม่สนเงินเฟ้อ ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ สปป.ลาวกำลังมีการประชุมสภาครั้งใหญ่ เพื่อค้นหาวิธีทางแก้ไขปัญหาวิกฤตในสปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยเงินเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่าอย่างหนักหน่วงให้กับเงินตราต่างประเทศ ค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นสวนทางกับค่าแรง ราคาสินค้าต่างๆ ก็มีราคาที่เพิ่มสูงขึ้น เพราะอย่างนี้ที่รู้กันดีว่าสปป.ลาวเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นหลัก โดยเฉพาะสินค้าจากไทยทำให้คนลาวนั้นนิยมใช้สินค้าไทยมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน แต่อย่างไรก็ตามสินค้าต่างๆที่นำเข้าจากประเทศไทย แม้ต้องจ่ายเป็นเงินบาทเพื่อนำเข้าสปป.ลาวนั้น และด้วยเหตุนี้เองทำให้ราคาสินค้า แม้จะปรับเป็นเงินกีบ ก็ต้องตามเรทของเงินบาท และโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้เงินกีบกำลังอ่อนค่าอย่างหนัก ต่อกับสกุลเงินบาทของประเทศไทย จึงทำให้ราคาสินค้าต่างๆ ที่นำเข้ามานั้น แม้จะต้องมีการปรับราคาตามอัตราแลกเปลี่ยนของเงินกีบและเงินบาท ซึ่งมาถึงในปัจจุบันนี้ก็ได้ทำให้หลายภาคส่วนของสปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนต่างๆ ต่างก็พากันรณรงค์ให้ประชาชนลาวหันมาใช้สินค้าในประเทศลาวเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สินค้าภายในให้เข้มแข็งและใช้ผลิตภัณฑ์ของคนลาว มีสโลแกนที่ว่าลาวทำลาวใช้ลาวได้ลาวเจริญ ซึ่งอย่างไรก็ตามในปัจจุบันนั้น คนลาวเกือบทั้งประเทศต่างก็ได้ออกมายอมรับว่ายังไม่พร้อมที่จะใช้สินค้าของคนลาว เพราะรู้กันดีว่าสินค้าแต่ละอย่างที่ผลิตในประเทศลาวนั้น แม้ส่วนมากเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพเทียบกับสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทย โดยปัจจุบันนั้นประเทศลาวก็สามารถผลิตสินค้าได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันของคนลาว เครื่องปรุงอาหาร เครื่องใช้คนลาวก็สามารถผลิตออกมาได้ แต่สุดท้ายปัญหาหลักๆ นั่นก็คือคุณภาพของสินค้ายังไม่มีและ ไม่เทียบเท่ากับสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ และยิ่งไปกว่านั้น ราคาสินค้าที่ผลิตในประเทศลาวกลับปรากฏว่ามีราคาที่เทียบเท่าหรือสูงกว่าสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทย เพราะเนื่องจากว่าวัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการผลิตก็ล้วนแล้วนำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งนั้น และด้วยเหตุนี้เองก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยทำให้ราคาสินค้าที่ผลิตในประเทศลาวก็ล้วนแล้วแต่มีราคาที่ เทียบเท่ากับสินค้าที่นำเข้าทำให้คนลาวต่างก็เมินเฉยสินค้าที่ผลิตในประเทศลาว และหันมาซื้อบริโภคสินค้าที่มาจากประเทศไทยที่มีราคาเทียบเท่ากัน แต่คุณภาพของสินค้าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด และดังนั้นต่อกับปัญหาดังกล่าวของสินค้าผลิตในประเทศลาว จึงอาจจะกลายเป็น ปัญหาท้าทายหลักๆต่อการรณรงค์ให้คนลาวนั้นหันมาใช้สินค้าในลาว อาจจะสูญเปล่าหากยังไม่มีการพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้น ไม่มีการใช้มาตรการอย่างเข้มงวด รวมถึงการรณรงค์ความร่วมมือกันของประชาชนลาว ก็ยิ่งจะทำให้เป้าหมายการนำสินค้าของคนลาวก็จะยิ่งเป็นไปได้ยากเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าลาวนั้นจะเงินเฟ้อ กีบอ่อนค่า สินค้าต่างๆแพงขึ้นก็ตาม คนลาวจำนวนมากก็ยอมเสียเงินจำนวนมากเพื่อซื้อสินค้าไทย ถ้าลาวสามารถผลิตได้ก็ใช่อยู่ แต่ราคาสินค้ากลับเท่าของไทย แต่เราก็มักใช้ของลาวอยู่ แต่กลับปรากฏว่าสินค้ามีราคาแพงเท่ากับของไทย เราก็เลยต้องเลือกใช้ของไทย โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ประชาชนคนลาวมีความคิดกว้างไกล แต่รัฐบาลลาวยังพัฒนาไม่ทันยุคต่อความต้องการของประชาชนคนลาว เป็นตางึดหลาย เบิดคำสีว่าวเด้อพี่น้อง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สินค้าไทยเป็นของดีมีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากล เป็นที่ยอมรับ ในนานาชาติ ราคาสมเหตุสมผล โปรดระมัดระวังของปลอมของเลียนแบบที่อาจจะมีส่วนผสมที่ไม่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย ส่วนเรื่องของเงินบาทผมว่านะ พี่น้องของคนลาวที่เข้ามาทำงานในไทยน่ะ ก็ส่งเงินบาทกลับบ้านเข้าระบบเศรษฐกิจลาวมากมาย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เปรียบได้กับสินค้าของจีนแดงที่นำมาขายในประเทศไทยในราคาถูก แต่คนไทยไม่ค่อยจะนิยมใช้คุณภาพมันต่ำ ไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ถ้าซื้อมาก็ซื้อมาแก้ขัดเท่านั้นแหละ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนลาวเขารู้ดีว่าคุณภาพของสินค้าอันไหนดี ไปดูบ้านผู้นำสิว่าใช้สินค้าของใคร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ